โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ เกมปิดตอนนี้เกมปิดอัปเดตนะครับผมนึกว่าจะไม่ปิดซะแล้ว เกมปิดอัปเดตเพื่อเอาแพ็ค Iconic Moment ของ LIVERPOOL เข้ามานะฮะก็จะเป็นเจอราร์ดนะฮะมีเจอราร์ดมีโอเว่นมีเฟอร์นันโดตอเรส boost แล้วเนี่ยอยู่ที่ 99 ทั้งหมดนะพวกนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้ว น่าจะมีแค่ไอคอนอย่างเดียวนะ3คนนี้เลยของ LIVERPOOL นะฮะส่วนวันจันทร์เนี่ยมีบล็อกดอตำนานมาใหม่นะฮะบล็อกดอตำนานมาใหม่ช่วงนี้ก็ตำนานมาเยอะ ตำนานมาเยอะจริงนะฮะและพรุ่งนี้มี matchday นะครับผม matchday ก็เหมือนเดิมนะฮะ200ทองแล้วก็400 eFootball Point นะช่วงนี้ PES 21 ก็ค่อนข้างที่จะเงียบ นะค่อนข้างที่จะเงียบจริงๆต้องรอ PES 22 mobile อย่างเดียวนะถึงจะมีให้อะไรให้เล่นให้อะไรให้เปิดกันนะช่วงนี้ก็เงียบๆไปก่อน นะแต่ก็แอบหวังอยู่ว่าPES 22เนี่ยของ mobile จะดี นะจะดีมันไม่น่าเหมือนของคอนโซลหรอกมั้งที่แบบโดนด่ายับอะไรเงี้ยรูปแบบ gameplay ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะหน้า mobile น่าจะแบบขอแบบเดิมอ่ะ <laughs> คนไม่กูขอแบบเดิมเลยขอแบบ PES 21เลยพวกปุ่มพวกอะไรพวก gameplay ขอแบบเดิมเลยนะเปลี่ยนแค่การ์ดนักเตะอะไรก็แล้วแต่ gameplay ขอแบบเดิมนะมันดีอยู่แล้วนะครับผมถ้าเปลี่ยนไปอีกเดี๋ยวจบ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะมีประมาณ2อย่างที่อัปเดตเข้ามาก็คือไอคอนกับ matchday นะครับผมโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.